รถเก๋งคุณภาพดีราคาเป็นกันเองผ่อนเริ่มต้น 8,000 บาทได้รถปีใหม่ไมล์น้อยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC บริษัทเพชรยนต์ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องจ๊ะจ๋าอีกแล้วเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ อยู่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะอัปเดตรถเก๋งเข้าใหม่ผ่อนสบายๆฟรีดาวน์ขับฟรีสัก 90 วันนะคะ วันนี้อยู่ข้างน้องจ๊ะจ๋าแล้วนะคะ อัปเดตเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลย ฝากระโปรงยังอุ่นๆอยู่เลยนะคะเพิ่งไปรับมาจากลานประมูลนะคะคันนี้เป็น Honda City นะคะ เกียร์ออโต้ปี 2016 ตัว 1.5 ตัว S นะคะ ตัว S สิงคโปร์นั่นเอง คันนี้นะคะฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 8,000 บาทนะสำหรับคนที่ไม่อยากใช้เงินออกรถ แล้วก็ไม่ต้องการรอรถนะคะ วันนี้มานะคะมีใจบัตรประชาชน 1 ใบนะคะ จัดไฟแนนซ์รอ 3 วันรับรถกลับได้เลย เดี๋ยวเราไปดูสภาพความสวยความเดิมของรถคันนี้กันนะคะ ว่าน่าสนใจยังไง เพราะว่าไมล์แค่ 100,000 กิโลเท่านั้นนะ รถปี 16 17 18 19 20 21 22 6 ปีนะคะ วิ่งไป 100,000 กิโล ถือว่าวิ่งน้อยมากแล้วก็วิ่งปกตินะคะ แล้วก็ได้รถสวย คุณภาพเกรดเอด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมความสวยกันเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่ยังไม่ได้สปา ยังไม่ได้ทำความสะอาด ยังไม่ได้ล้างทำอะไรเลยนะคะ สภาพมาแบบนี้นะคะ เดิมๆนะคะ ให้เห็นกันชัดๆเลย ด้านหน้านะคะคันนี้ติดสเกิร์ตมาให้รอบคันแล้วนะคะ ลูกค้าติดสเกิร์ตมาให้รอบคันนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าใสๆสวยๆนะคะ สังเกตเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัว 1.5S นะคะ ไฟหน้าของเขาดูสวยมากเลยนะคะ จะเป็นไฟแบบฮาโลเจนนะคะ ดูสวยนะคะคันนี้บอกเลยว่าได้ไปไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้ว เพราะว่าสวยจริงๆคันนี้ กระจังหน้าโครเมียมรมดำตัดกับสีขาวนะคะ แต่ทะเบียนนี้นะคะกไก่จจาน1430 รอโอนย้ายมาเป็นทะเบียนกรุงเทพนะคะ ตรงนี้เป็นทะเบียนเดิมอยู่เนาะ รายละเอียดรถคันนี้นะคะ รอปรับสภาพก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะคะ แต่เรากล้านะคะ รีวิวให้ดูแบบชัดๆกันเต็มกันไปเลยนะคะ ซื้อใจกันไปเลยนะคะว่าเราขายแบบตรงมาตรงไปนะคะ ไม่มีหมกเม็ด ไม่โกหกลูกค้า ไม่ย้อมแมวขาย ไม่หลอกลวงแน่นอนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ ในส่วนของจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะของแม็กนะคะ ตัวนี้นะคะจะได้ยางของมิชลิน ดอกยางยังลึกๆนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะมาพร้อมกับแม็ก6แฉกนะคะ ลาย two-tone สีเงินตัดกับสีเมทัลลิกนะคะ ตกแต่งด้วยน็อตสีน้ำเงิน ดูสวยลงตัวมากๆนะคะ รอล้างทำความสะอาด รับรองได้รถสวยรถใหม่แน่นอน ยางปี 2021 อ่ะ 2022 นะคะ ยางปี 2022 ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าคุ้มแน่นอนได้ขอบ 15 ก็คือรอนะคะล้างทำความสะอาด รอเจ้าของมาจับมาจองนะคะ ใครที่ชื่นชอบในตัว Honda City อยู่แล้วนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาดเลยนะคะ รีบจองเพราะว่าเสน่ห์ของรถมือสองนะคะ แต่ละคันก็คือจะมีแค่คันเดียวเท่านั้นในโลกนะคะ รถมือสองจะมีแค่คันเดียวเท่านั้นในโลกนะคะ เพราะว่า ทะเบียนนี้สภาพนี้ โฉมนี้นะคะถ้าเป็นมือสองก็คือมีแค่คันเดียวอันนี้เรื่องจริงนะคะ แล้วก็มาดูในส่วนของฟังก์ชันต่างๆ กันบ้างนะคะ ด้านไฟ ตรงที่กระจกมองข้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะคะ ซึ่งเป็นสีเดียวกันกับตัวรถ แต่ว่าเป็นพับ แล้วก็ปรับอัตโนมัติไฟฟ้าแล้วนะคะ ส่วนฟิล์มนะคะ ตัวนี้น่าจะ 80 นะคะ ฟิล์มรอบคัน 80 แต่ด้านหน้าจะติดอยู่ที่ประมาณ 40 นะคะ ก็ถือว่าใช้งานได้ปกติ กันสาดติดให้เรียบร้อย ไม่ต้องมาทำอะไรเพิ่มเติมให้เสียตังค์มากมายก่ายกองนะคะ พร้อมรอเจ้าของมาสู่ขอจองแล้วก็จะปรับสภาพให้นะคะ พร้อมใช้งานได้เลยนะคะ ตรงนี้แล้วก็มาดูในส่วนของสเกิร์ตนะคะ สเกิร์ตก็คือเดี๋ยวให้น้องตากล้อง pan เลย สเกิร์ตนะคะ เป็นสเกิร์ตที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ติดตั้งมาจากเจ้าของเดิม ก็คือเดิมทั้งหมดนะคะ สวยนะคะ สวยจริงๆ รวมมาถึงล้อแม็กนะคะ อัลลอยด้านหลังนะคะ ก็คือให้ตอบโจทย์กับลูกค้านะคะ ทุกๆคนทุกๆท่านที่กำลังวางแผน จะซื้อรถเก๋งผ่อนสบายๆ แบบไม่ต้องใช้เงินออกรถแล้วไม่ต้องไปรอรถนาน 2-3 เดือนนะคะ สปอยเลอร์อวบๆนูนๆแบบนี้สวยเท่ใหม่ดุดันไม่เกรงใจใคร Honda City เอาเกี่ยวกันปะวะ ดุดันไม่เกรงใจใครไม่ใช่ฟอร์ดนะคะแต่เป็น Honda City นะ คันนี้ ด้านท้ายนะคะ ติดสปอยเลอร์ตกแต่งมาสวยงาม แล้วดูเท่เก๋ไก๋สไลเดอร์ไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายก็เป็นแบบ หลอดนะ แต่ลายดูสวยนะ เขาเรียกว่าลายยังไงไม่รู้นะ แต่ว่าดูแล้วมันดูสวยอะ่ะ สำหรับคนที่ชื่นชอบโฉมนี้นะคะ เป็นเชื้อเพลิงดีเซลอ่ะไม่ใช่เชื้อเพลิง เป็นเชื้อเพลิงเบนซินโอ้ขายแต่กระบะแล้วขายเก๋ง เอาอย่างนี้งงแล้วหนึ่งนะคะ สเกิร์ตด้านหลังกันชนด้านหลังก็สวยงามนะคะ ก็คือลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเลยจริง ๆนะคะ รถสวยมากนะคะ สีก็เป็นสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้โอ้โห ว้าวมาก เดี๋ยวน้องตากล้องไปดูภายในกันนะคะ สภาพภายในโอ้โหเห็นเข้ามาแล้วตกใจเลยใหม่มากนะคะเป็นเบาะหนังสีเทานะคะอมครีมครีมนิดนึงนะคะแล้วก็พวงมาลัยเดิม นะคะแล้วก็สภาพรถค่อนข้างจะใหม่และกว้างนะคะ ไม่อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยนี่เดี๋ยวจะหาว่าน้องจ๊ะจ๋าโกหกหรือเปล่า ไม่อยู่ที่ 107,198 กิโลเมตรไม้แท้ไม้เดิมมาเท่าไหร่ตั้งขายเท่านั้นไม่มีกอไม่มีกลับไม่มีเปลี่ยนแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะลูกค้านะคะเดี๋ยวให้น้องตากล้องแพนเลยคอนโซลนะคะตรงกลางหรือคอนโซลด้านหน้าดูใหม่มากนะคะ ซึ่งบ่งบอกให้รู้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาบำรุงทนุถนอมเป็นอย่างดีเลยนะคะใครที่เป็นเจ้าของคนต่อไปนะจ๊ะจ๋าบอกเลยว่า คุ้มนะคะ สุดคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะคะ นี่เลยด้านหลังกว้างนั่งสะดวกสบายอุ้ยเป็นเบาะหนังที่นุ่มมากเลยนะคะเป็นเบาะหนังที่นุ่มมากเลยน่าใช้งานมากๆนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ใส่เอกสารใส่สัมภาระให้นะคะตัวนี้สวยมากเลยนะคะที่วางแก้วน้ำสะดวกสบายแล้วนั่งกว้างด้วยนะคะแล้วข้อดีของ Honda นะคะก็คือช่วงล่างเขาค่อนข้างจะแน่นหนึบเกาะถนนดีเยี่ยมนะคะสมรรถภาพการขับขี่คล่องตัวว่องไวประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของฝาท้ายนะคะเดี๋ยวเปิดฝาท้ายให้ดูกันเลยนะ ฝาท้ายนะคะตัวนี้ อ่ะมาดูฝาท้ายกันโอ้โห นึกอยากเขาเรียกว่าอะไรนึกว่าใต้ถุนบ้านกว้างมากนะคะกว้างจริงๆนะคะใส่สัมภาระได้เยอะนะคะสูงด้วยแต่ความลึกไม่เท่าไหร่แต่ว่าความกว้างนะคะความสูงนะคะถือว่าโอเคใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะคะได้ล้ออะไหล่ให้ด้วยแล้วก็ถุงเครื่องมือนะคะส่วนแม่แรงนะคะน่าจะอยู่ใต้เบาะคนขับด้านข้างนะคะ คือ รอยซีลทางมะพร้าวนี่นะคะก็เป็นหนึ่งสัญลักษณ์ที่บ่งบอกว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการพลิกคว่ำไม่เคยผ่านการตัดต่อตัวถังอย่างแน่นอนเพราะว่ารอยซีลทางมะพร้าวจะมีรอยเดียวจากรอยเดิมจากโรงงานเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์นะคะไมล์วิ่ง 107,000 กิโลเนี่ยเครื่องยนต์จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะมาดูกันเลย บอกเลยนะคะราคาลืมบอกคันนี้นะคะราคา 399,000 นะคะบอกเลยว่าซิตี้นะคะราคาของเขาค่อนข้างจะยังแรงแล้วก็ยังแข็งอยู่นะคะก็คือตามราคากลางตลาดนะคะทั่วไปเลย ไหนวะ นะคะ มาดูเครื่องยนต์กันตอนนี้นะคะน้องจ๊ะจ๋าสตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่นะคะตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์ไว้อยู่ เครื่องยนต์ที่ใช้งานไป 107,000 กิโลแต่ว่ารู้สึกว่าจะใหม่แล้วก็ดูแน่นแล้วก็ดูหนึบเหมือนเดิมนะคะเครื่องยนต์สังเกตนะคะ รอยสนิมแทบจะไม่มีเลยแสดงว่ายอมรับว่าเจ้าของเดิมดูแลรักษาดีจริงๆนะคะคันนี้นะคะท่านผู้ชมนะคะอันนี้คือเครื่องยนต์สตาร์ทไว้อยู่นะสวยมากนะคะน็อตทุกตัวจะไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันไม่มีรอยแก้ไขดัดแปลงนะคะก็คือพร้อมที่จะ รอเจ้าของคนต่อไปมาสู่ขอแล้วก็ขับรับน้องกลับบ้านได้เลยนะคะคันนี้ รีบจองด่วนเลยนะคะใครสนใจนะคะกับตัว Honda City คันนี้นะคะราคา 399,000 บาทไม่ 107,000 กิโลผ่อนเริ่มต้น 7,000 บาท ผ่อนเริ่มต้น 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีสามารถขอดอกเบี้ยเริ่มต้นได้ 2.79 เลยนะคะ เอาไปขับฟรีสัก 90 วันก็ยังได้นะคะออกรถก่อนสิ้นปีนี้ไปผ่อนอีกทีเดือนกุมภามีนาปีหน้านะคะ เงื่อนไขต่างๆของธนาคารของเรานะคะยังรอ support ลูกค้านะคะ รอตอบโจทย์นะคะลูกค้าทุกอาชีพนะคะสำหรับคนที่เป็น FC บริษัทเพชรยนต์แล้วก็เป็น FC น้องจ๊ะจ๋านะคะอยากซื้อรถกับน้องจ๊ะจ๋าอยากซื้อรถกับบริษัทเพชรยนต์นะคะโทรเข้ามาเบอร์ส่วนกลางที่ให้ไว้ด้านล่างแล้วก็ request ว่าอยากคุยกับน้องจ๊ะจ๋านะคะสำหรับวันนี้เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อให้ถึง 80,000 sub ให้ได้เลยนะสำหรับวันนี้น้องจ๊ะจ๋าและทีมงานขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
โอเคครับจ๋า